เดียวนะครับ
ครับผม
ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาอ่ารถคันนี้เป็นไงครับรถคันนี้
รถรถรถคันนี้นะครับ เวลาสตาร์ทนะครับ
ครับผม
ต้องนี่คืออุปกรณ์พิเศษ
โอ
ที่ที่ใช้กับรถคันนี้นะครับ
้ อันนี้นี่สั่งมาจากที่ไหนครับสั่งมาจากเวียดนามหรือรัฐเวกัสครับผม
ครับ อ่า อันนี้ก็หาได้ง่าย ๆ ครับ
อันอันนี้เขายังเรียกว่า
ตามตามบ้านครับอันนี้แหละครับ
อันนี้เขาใช้ได้เหรอครับ อันนี้ใช้ได้เหรอครับ
อันนี้ใช้ได้อยู่ครับนี่ใช้ได้อยู่ครับ
โอ้มันมันห้อยออกมาแล้วนะครับผม
ครับครับ มันมันเวลาวิ่งเร็วไม่ได้นะครับ
โอ
เดี๋ยว้ท่อมันจะหลุดหายไป
โอ้มันจะหลุดหายด้วยครับ
ครับเดี๋ยวแต่มันต้องเอาเอาส่วนประกอบ
แล้วอันนี้นี่เป็นส่วนประกอบอะไรครับ
อันนี้เป็นใน
อันนี้มันเหมือนมันเหมือนเจียกเลยนะครับ มันเหมือนเจียกที่มัดอยู่ตามบ้านเรานะครับผม
ครับครับอัน อันนี้หาได้ง่าย ๆ ครับ ตามตามตามบ้านเรือนก็มีครับ อย่างเงี้ย
โอ้ เลยครับเลยครับ
เส้นลวด
แพงไหมครับ ซื้ออย่างนี้แพงไหมครับ
โอ้ก็ไม่แพงครับ หาง่าย ๆ ครับ
มันมันตกตกลงมันขี่ได้ไหมครับคันนี้ครับ
ครับ ก็ ก็น่าจะขี่ได้นะครับ
โอ้แน่จะนะครับช่างใช้คำว่าแน่จะใช่ไหมครับ
น่าจะน่าจะนะครับ เอเวลาจะสตาร์ทนะครับ
ไม่รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ
อ่าขอขอขอสาธิตหนะครับ เวลาสตาร์ทครับ
โอ้ต้องเอามือประคองไอ้ตุ้มนั่นไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ก็อย่างนี้ครับ เนี่ย เวลาสาธิตนะครับอ่าอ่าขอขอขอคุณผู้หญิงมาสตาร์ทหน่อยครับ
ครับ ขอ ขอเอาตีนถีบหน่อยครับ
ทำทำเอาตีนถีบมาหน่อยครับ
โอ้มันไม่หักเนาะครับ
อย่างนี้ครับครับ
มันมันไม่หักนะครับโอ้ติดแล้วครับติดแล้วครับ
อ๋ออย่างนี้แหละครับอย่างนี้ครับ
โอ
โอเคนะครั้บอย่างนี้เลย
ต้องเอามืออุดรู
อุดอุดอุดรูข้างนี้ไว้ครับ
โอ้ครับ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 โอ
โอเคค้รับ โอเคครับ
โอเคครับผม
โอ้ยยังช่าง
เหล็กนั้นนกแบบมีดขอเหล็ก